ขนมปังใกล้หมดอายุจะทิ้งก็เสียดาย สวัสดีค่ะภูพิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บขนมปังที่ใกล้จะหมดอายุไว้นะคะ เพื่อเก็บไว้กินได้นานต่อเป็นเดือนเลยค่ะ อย่างอันนี้จะหมดอายุวันที่เก้าก็คือวันนี้นะคะ เราก็จะนำใส่กล่องพลาสติกค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ วิธีนี้สามารถยืดอายุของขนมปังอยู่ได้อีกเป็นเดือนเลยนะคะ แล้วเวลาเราจะนำมาทานนะคะ ก็นำไปปิ้งนะคะ ไปใส่เครื่องปิ้ง หรือว่าใส่ไมโครเวฟแล้วก็ทานได้เลยนะคะ โดยที่รสชาติไม่เสียด้วยค่ะ ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ โดยวิธีเก็บขนมปังแบบนี้นะคะ ก็ได้จากช่องช่องหนึ่งค่ะ เป็นช่องของฝรั่งนะคะ เขาก็แนะนำไว้ค่ะ ว่าให้เก็บขนมปังแบบนี้นะคะ จะยืดอายุขนมปังได้อีกนานเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีอื่นนะคะ แบ่งปันกันได้ค่ะ เม้นมาบอกกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องภูพิค เมืองหละปูนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเองและครอบครัวโดยวิถีแบบธรรมชาตินะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ